บ่าวโจ้เป็นจั่งใดเปิดวงหมอลำเสียงวิหคมื้อคืนนี้
ป๊าด พี่น้องครับ ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือสมที่เรารอคอยจริงๆสำหรับเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหค
เนาะ อืม
ฤดูกาลที่สี่นะครับเปิดฤดูกาลเมื่อวานนี้เนาะวันที่สิบ่สี่ตุลาคมโอ้โห
แม น เป็นจั่งใดโชว์เพิ่น จะเข้าไปเบิ่ง
สุดยอด
อื้อฮือ
คือแสงสีเสียงตั้งแต่เวทีก่อนเวทีก็สวยแล้วคนเยอะมาก
อลังการเนาะเออ
คนเยอะมากเชื่อไหมคนดูไลฟ์สดตอนแรกอะ
อืม
ไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะหมื่นกว่าคนเกือบสองหมื่น
โอ้โฮแฟนคลับเพิ่นหนาแน่นอีหลีเนาะ
อ่า อีหลีแล้วพอตัดไปถึงไลฟ์สดกลุ่มปิด
อืม
สี่พัน
อา
กว่าคน
อา
แล้วก็คนในงานก็ สี่พัน บวก up up up
โอ้โฮ
จะจะถึงไหนคือว่าเอา สี่พันบ่แม่นน้อยๆได้ไปเบิ่งหมอลำนะ
แม่น บ่ได้น้อยน้อยเด้
อืม
อ โอ้โฮ อลังการ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เปิดวงอยู่อุดรเนาะ
อืม ครับ
อุดร อืม
เป็นจั่งใด
เป็นจั่งใดบาดนี้
ได้เบิ่งบ่เราได้เบิ่งไลฟ์สดอยู่เป็นบางช่วงบางตอนครับ
เออ แม่น เป็นบางช่วงบางตอน เพราะว่ามื้อวานนี้เราติดธุระแหม เราไปขอนแก่นเออ
ครับผม
แล้วเรากลับมาแล้วเราก็มาเบิ่ง มาเบิ่งอันนี้นำเพิ่น แต่ว่าเราเข้าบ่ทันดอก แต่ว่าเรามาเบิ่งมื้อเช้านี้
อืม
อู๊ย คนแชร์ใน TikTok จั่งซี้แหม เออ เต็มเลย
กลายเป็นกระแสกลายเป็น viral ที่ถูกพูดถึงในมื้อนี้เลยพี่น้อง
อืม ใช่ถูกพูดถึง แม่น ถูกพูดถึงน้องอ๊ะอายด้วยนะ
อืม
เห็นไหมพ่อนกติดปีกให
อือฮึ อื้ ม
เห็นบ่บ่าวโจ้เออ
เห็นเห็น
ติดปีกอย่างน่ารัก เนี่ย นี่ไง แล้วคำพูดพ่อนกฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
เอาพอติดปีกให้แล้วโบยบินไปน้ำมาล่ำเสียวิหกอยู่ข้างๆพ่อไปโดนๆได้อลูกเด้
อื
อ
ม
ครับ ไปอีหลาบอกกับพี่น้องในลูกยางไปน้ำบอกไปพร้อมนี่ไปจังรี่แหละ
อืม
เอา
ป๊าด
เอ้ยคนเก่ง
อืม เก่งอีหลีค่ะเมื่อคืนนี้น้องอ๊ะอาย
อืม
แล้วน้องอ๊ะอายโชว์ผลงานเพลง หลานย่างามบ่
ครั้งแรกบนเวทีเลยฉลองหนึ่งล้านวิวพร้อมอื่
ใช่ไหม อา ครั้งแรก แม นอุ๊ย
ม
ปังอีหลีค่ะพี่น้อง หนึ่งล้านวิวแล้วนะคะ ซุ่มอีหลีเนาะ อุ๊ย
อีหลีพี่น้องโอ้โหความสามารถบ่ธรรมดาอีหลีสำหรับน้อง่อ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคนะครับสำหรับฤดูกาลแรกเนาะน้องก็ได้แจ้งเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับในวงการหมอลำเมื่อคืนก็ได้ใส่ชุดเพชร
อืม แม น ใช่ ใช่ แม่น เทื่อแรกเลยเดะนั่น
ใส่ชุดเพชรครั้งแรกอีกอืม
ครั้งแรกเออ อย่างสวยอย่างน่ารัก
มีใส่อันนี้เห็นบ่ใส่อันเกล้ามวยผมแล้วก็ใส่มงกุฎสวยเนาะ
เออ ใช่เก้าแม่น แล้วก็ชุดเพชร แล้วก็ชุดสีม่วงเออเหมาะกับน้องมาก
อือฮึ
มี
อนาคตได้เป็นนางเอก
เป็นแน่นอน
แน่นอน
คือน้องเก่ง น้องแบบตั้งใจมาก เหมือนผู้ใหญ่มากเลยเนาะไม่เชื่อเลยว่าเด็ก
ครับ
สิบเอ็ด ขวบแม่นบ่สิบเอ็ดขวบเออ
จริงจริงจริงสิบเอ็ดขวบ
นี่ล่ะค่ะ เบิ่งเด้อมาอ่านคอมเมนต์ อุ๊ย แฟนคลับเพิ่นหลายอีหลีเดะน้องอ๊ะอายบ่าวโจ้
ครับ
บ่ได้ธรรมดาเดะตัวน้อยน้อยแค่นี้
อืม
เว้าเรื่องแฟนคลับแล้วก็เว้าเรื่องเสียงแหน่เสียงนี่แบบว่าเมื่อคืนนี่เต็มที่แรงเออ
อา
โชว์แบบเหมือนผู้ใหญ่เลย เหมือนเต็มที่ออกมาดีเลย
อืม
เสียงนี่ก็คือ ถึงว่าถึงว่าน้องสิเสียงบ่ทันได้แตกเหมือนผู้สาวเนาะแต่ว่าเสียงน้องนี่เต็มที่อีหลีกับงานโชว์เมื่อคืนกับการเปิดวงเมื่อคืนนี่
อืม ครับ
แล้วก็พวงมาลัยก็บ่ได้น้อย พวงมาลัยทั้งฆ้องทั้งปีก
แม่น
อันนั้นทั้งปีกนางฟ้าเนาะเขาเอิ้นเนาะปีกอย่างงี้เขาเรียกปีกนางฟ้าเนาะ
แม่นครับ แต่สวยแล้วน่ารักมากเลยเนาะ
บ้านฮักน้องอ๊ะอายอืม
เป็นเด็กที่น่ารักนะ น่ารักมาก
น้องอ๊ะอายก็คือทั้งร้องทั้งเต้นเก่งมีความสามารถ
ๆครับ
เด็กน้อยผู้นี้อนาคตไกลแรงบ่าวโจ้
ไกลอีหลีอืม
นี่แหละเราก็เลยอยากมาเว้าถึงน้องอ๊ะอายอยู่ตลอดแหม อยากผลักดันเด็กคนนี้ให้ไปให้ไกลที่สุดใช่ไหมเออ
ครับ อืม
เพราะน้องนี่เก่งมีความสามารถแล้วก็มีความกตัญญูนำ
ครับผม
อืม แฟนคลับนี่ให้กำลังใจหลายหลายบ่ว่าสิในเพจ ในเฟซบุ๊กในอ่า อ่า TikTok ในโลกโซเชียลเนาะ
ครับ
เออ ให้กำลังใจน้องน่ะสวยมากเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆเออ
อืม อืม
เก่งที่สุด
ครับผม
สวยงามค่ะอีหล่า คุณยายเข้าไลฟ์สดเป็นแล้วกำลังดูว่าซั้นขนาดยายก็ยังมัก เออเพิ่นก็ยังเข้าไลฟ์สดเป็นเบิ่งติล่ะ
ครับ
เข้าไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วบ่ได้มีแค่นั้นบ่แม่นบอกไลฟ์สด สิบสี่ สิบห้า ต่อกันเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด
อืม
สอง มื้อครับผมสิบสี่
นั่นแหละค่ะ
กับ สิบห้า นะครับผม
ผู้ใดบ่ทันเนาะ สิบสี่ก็มาสิบห้ามื้อนี้อีกเนาะมื้อหนึ่ง
อืม มื้อนี้น่าจะแสดงอยู่อุดรครับอุดร
อุดรเหมือนเดิม ใช่ ขอให้พ่อนกพาลูกบินไปไกล ไปไกลแน่ค่ะพี่น้องไปไกลแน่นอนค่ะพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าเพิ่นสนับสนุนลูกเพิ่นเต็มที่เลยค่ะ
อา อือฮึ
อ่ะ เพราะเด็กคนนี้มองยังไงก็อนาคตไกลแน่นอนอืม
ครับผม แล้วก็พอหลังจากนั้นบท บอสนก พงศกรนะครับก็ได้
อืม
อ่า มาโพสต์อยู่บอกว่า เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับ เสียงวิหคม่วนบ่
ม่วนบ่
รีวิวให้ฟังแหน
อาอุ๊ย
่
คอมเมนต์บักหลายหนึ่ง คอมเมนต์แตกค่ะ
รีวิวให้ฟังแหน่พี่น้องเราก็สองคนบ่ได้มีโอกาสไปเบิ่งหน้าเวทีเนาะ
เออ
เราได้เบิ่งแต่คลิปแต่ในไลฟ์สดจั่งซี้เนาะเราก็ได้รู้สึกว่า
แม่น ๆ แม่น
มันก็ยังเก็บไม่ได้ทุกรายละเอียดเหมือนในที่เขาไปดูหน้าเวทีไง
ใช่ๆ
การที่เราสิมารีวิวก็ เราก็รีวิวบ่ได้
รีวิวบ่ได้ แต่ว่าเรา
อืม
พอเราได้เบิ่งไลฟ์สด แต่ว่าโชว์ครั้งนี้มัน มันอลังการเลยนะเออมันดีนะ
ครับ อือฮึ อา มา มาฟังรีวิวของแฟนคลับในคอมเมนต์นะ
อืม ค่ะๆ
ในคอมเมนต์ของบอสนก พงศกรนะครับ บอกว่า
ค่ะ
สุดยอดมาก ๆ เต็มร้อยไม่หัก รักเสียงวิหคค่ะ
อื
อืม ต่อมาก็บอกว่า
ม
สุด ๆ สมกับการรอคอยมากค่ะ อา
อืมเสียงกังวานมาเต็ม
อี
ออกเต็มทุกคำ ทำดีเกินคาดว่าซั้นเออ
อืม ครับผม คนนี้ก็บอกว่า ปีนี้สุดยอดมากอิ่มทุกโชว์
อืม
ดีใจปลื้มใจมาก ว่าซั้นครับ อา
อืม พี่จ๋าของอีหล่าก็หล่อ พ่อจ๋าของอีหล่าก็หล่อ พ่อจ๋าของอี
อืม
อีหล่านั่นก็สุดยอดพ่อนกพงศกรน่ะค่ะก็สุดยอด
ครับ อืม
อา
แต่ส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์ในเชิงที่แบบว่า คือไม่มีติอะไรเลยนะในคอมเมนต์เนี่ย
ไม่ม
บอกว่าเนี่ยอะ
ีมีแต่ให้กำลังใจ
เออ สุดยอดมากครับ อลังการแสงสีเสียงสุดยอด
อา อืม
คนนี้ก็บอกว่า ม่วน สนุก สุดยอดมากค่ะ ขอชื่นชม ขนาดดูไลฟ์สด
อืม
ถ้าไปดูหน้าเวทีจะขนาดไหน คนนี้ก็บอกว่าสุดยอดแสงสีเสียงชุดเวทีอลังการมากทุกอย่างโอเคครับอ่าท่านนี้ก็บอกว่าอลังการทุกช็อตทุกโชว์ลำเรื่องกับมวลอ่าลำเรื่องกับมวลหลายบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดครับอืม
อืม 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 นั่นแหละ แล้วทีนี้ อ่า เว้าถึงงานนำ
อือฮึ
ยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยนะ
อื
เดือนนี้นะเออบ่ได้ธรรมดาเด้อจ้าเออ
มอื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 ม อ๋อแต่มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งก็มีเหมือนเหมือนก็อาจจะติชมนั่นนะเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าจั่งซี้ครับบอกว่าม่วนอยู่แต่มีติดขัดในไลฟ์แหน่จักหน่อยการมีเสียงยังบ่สมบูรณ์เต็มที่
อา เหมือนติชมอือ ๆ ๆ อืม
มีไมค์หอนบางครั้งไมค์บ่ดัง
อืม
เออไมค์ดังบ่เท่ากันค่อยปรับกันไปอ่ะ
อืมๆ อา
อันนี้เข้าใจนะครับอันนี้เพิ่นจะได้ฮู้ไว้เพราะว่าเพิ่นก็อยากฟังรีวิวอยากฟังความเห็นจากแฟนคลับแฟนเพลงที่
ๆๆ เข้าใจ แม่นๆ ๆ อืม
ฟังอยู่เอ่อดูอยู่หน้าเวทีหรือว่าแฟนคลับแฟนเพลงที่เบิ่งอยู่ทางบ้านก็มีเนาะ
อา ๆ
ทางผู้บริหารเพิ่นก็อยากรู้ตรงนี้แหละว่ามีจุดตรงไหนบกพร่องบ่เพราะวันแรกอ่ะบ่มีวงใดที่ออกมาได้สมบูรณ์แบบ
แม่น เพิ่นก็เลยโพสต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอก
ถูก ๆไม่มีหรอก
อ่า ววันแรกก็คือเป็นวันที่จะต้องเอามาแบบเอามาเรียนรู้มาปรับต่อไปแม้ว่าตรงใดยังบ่เต็มร้อยตรงใดยังผิดพลาดอยู่
แม่น อืม
มื้อต่อๆไปก็สิดีขึ้นมาเราเชื่อมือในของเสียงวีหกอยู่แล้วเนาะสาวกุ๊กอืม
แม่น แม่น เราเชื่ออยู่แล้ว
อ่ะสรุปโดยรวมนะครับผมรีวิวเสียงวิหคเมื่อคืนนี้นะครับวันเปิดฤดูกาลฤดูกาลที่สี่บอกว่าทุกทุกคอมเมนต์หรือว่าทุกแฟนคลับทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายิ่งใหญ่อลังการโชว์แสงสีเสียงอลังการมากให้สิบเต็มสิบไม่หัก
อา อืม แม่น แม่น
อ่าแต่มีสิ่งหนึ่ง
อืม
มีเซอร์ไพรส์
จั่งใดผู้ใดมาเซอร์ไพ
มีเซอร์ไพรส์ประทับใจ
รส์
อืมมีเซอร์ไพรส์แบบพอเห็นแล้วเราก็ประทับใจดีใจ
เออแต่ก็เห็นแต่เราเห็นเราก็ยิ้มนำแห่ละ
แม น
เออ
นั่นก็คืออดีตผู้บริหารวงเสียงวิหคนะครับคือบอสตั้ม
บอสตั้มว้าว
อ่า บอสตั้มก็ได้มาเซอร์ไพรส์หน้าเวทีนะครับผมเป็นมาลัยจากบ้านฮัก
อืม
เอ็น วาย นะครับเป็นบ้านสายใยฮัก เอ็น วาย แล้วก็มีเป็นดอกไม้เนาะ
แม่นดอกไม้สีขาว
เป็นช่อดอกไม้มามอบให้นะครับผมนี่นะ
อา สีขาวมามอบให
อืมน่ารัก้ มาก
บ้านฮัก เอ็น วาย
อือฮึ
พูดถึงบ้านฮัก เอ็น วาย ก็คือ อ่า นกยูกิใช่ไหม
อืมอือๆๆ
ก็คือยังมีบ้านฮักเหมือนเดิม เขาก็ยังรอคอย อ่าบอสนก
อือฮึ
พี่นกกับน้องยูกิมาร่วมงานกันเนาะ
อืม
เออ เขาก็ยังห่วงใยเหมือนเดิมพอเปิดวงเขาก็มาร่วมยินดีแสดงความยินดีโดยที่บอสตั้มเป็นตัวแทนเนาะ
อืม ครับผม ใช่ครับ อืม อืม
อ่า พี่ชายที่แสนดี
ครับเมื่อก่อนสมัยก่อนเพิ่นแสดงอยู่นำกันก็เลยมีบ้านฮักนี้เกิดขึ้นแต่ตอนนี้เพิ่นได้แยกกันออกไปเติบโตแล้วอย่างน้องยูกิก็ไปเป็นนักร้องเดี่ยวแล้วเนาะ
แม่น ๆ เติบโต ยูกิแบนแล้วใช่
พอทีนี้แล้วบ้านฮักที่ยังมีอยู่นี่ก็คือว่าเพื่อที่จะ support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านมาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเขาก็ยังรักทั้งสองท่านนี้เหมือนเดิม่
แม่น อืม ใชๆ
มีโอกาสเหมือนที่สาวกูบอกว่าถ้ามื้อหนึ่งมีโอกาสอีหลีก็อยากเห็น
เออ อือ
ทั้งบอสนกกับน้องยูกิได้ร้องเพลงคู่กันจักเทื่อหนึ่งอ่า
น้องยูกิ ใช่ เราว่าฤดูกาลนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์แฟนคลับเอ็น
อ่าไม่แน่ไม่แน่
วายอืม
ครับผม
เราว่าน่าจะมีนะเออ
อืมแต่บอส พอบอสตั้มโพสต์ บอสตั้มก็มีแคปชันด้วยนะ บอกว่าบทบาทหน้าที่สิ้นสุดไป
อืม
เหลือเพียงกำลังใจที่งดงาม
อืม
แฮชแท็กเปิดวงเสียงวิหคปีสี่ครับ
ปีสี่อา
อ้าวสรุป
โอ้โฮ
สรุปแน่ เปิดฤดูกาลมื้อแรกเป็นจั่งใด
อืม อืม สรุปเปิดฤดูกาลมื้อแรกก็คือแฟนคลับเหมือนว่า
อือฮึ
อ่า รอเนาะ รอตั้งแต่ยังไม่เปิดว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนใหม่ไหม
อื ม ๆ ๆ
ตื่นเต้นไหม
ครับ
ทั้งโชว์ ทั้งเรื่องตลก ทั้งโชว์ลำเรื่อง
อืม
ทั้งการร้อง การอันนี้เนาะ
ครับ
มันก็เหมือนว่าปรับในลุกสมัยทันสมัยขึ้นเออ
อือฮึ
เหมือนว่า
ทันสมัยมากขึ้น
เออทันสมัยมากขึ้น ให้ท่านผู้ชมนี่ก็คือเหมือนว่าเข้าถึงได้มากขึ้น ได้แบบว่าได้ม่วน
อืม
ได้ซื่น คือเหมือนหลายกว่าเก่าจั่งซี้แหม ประมาณนั้นนะบ่าวโจ้แต่ว่าเรา
อืม ๆ ๆๆ ด้วยผู้บริหารเพิ่นนำล่ะผู้บริหารเป็น
เออ
เป็น เป็น เป็นรุ่นใหม่แหม
วัยรุ่นใหม่
ผู้บริหารรุ่นใหม่เพิ่นจะเข้าถึงแบบเข้าใจวัยรุ่นมาก
เข้าใจเอ
เข้าใจวัยรุ่นหลายหลาย
อ ๆๆแม่น
และก็ยังอีก ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของหมอลำหมู่อยู่เอ่อยังไม่ทิ้งตรงนั้นเป็นการผสมผสานแล้วกัน
อืม หมอลำ แม่ น ใช่ ๆ
ระหว่างเขาเรียกว่า รุ่นใหม่กับอ่ารุ่นดั้งเดิมจั่งซี้แหมต้นฉบับเนาะ
อืมรุ่นใหม่รุ่นดั้งเดิมแม่นแม่น ก็ยังบ่ถิ้ม
อืม
ก็คือผสมผสานกันไป
อืมจะผสมผสานได้ลงตัวมาก
เออแต่ว่า เออเราอยากมีโอกาส อยากให้เพิ่นมาแบบทางเมืองเลยแหน่เนาะอยากมีโอกาสไปเบิ่งหน้าเวทีจักเทื่อแหมบ่าวโจ้
ครับผม อาต้องมีโอกาสปีนี้เราจะบ่พลาดแน่นอนครับ
เออ แม่น เราอยากมีโอกาสไปในทางพู้น แล้วก็อยากไปให้รางวัลน้ำใจเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะอยากไปให้รางวัลหน้าเวที
อืม
ถ่ายรูปกับบอสนก บอสนุเลยเนาะกับน้องอ๊ะอายจั่งซี้แหม
ครับผม
กับนางเอกแพรวธิดาจั่งซี้
ครับ
เออ
อะ
กับพระเอกนางเอกทุกคนอืมให้กำลังใจ
ครับผมอะก็ให้กำลังใจทางหมอลำเสียงวิหคนะครับ
ค่ะ
ถือว่ามื้อแรกออกมาเฮ็ดได้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าดีอา
เลยครับผม แล้ววันนี้เป็นวันที่ สอง แล้วนะครับ เปิดฤดูกาลก็คือแสดงอยู่อุดรคือเก่า และยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดให้ชมอยู่นะครับ
ใช่ ใช่ ๆ
ส่วนพี่น้องคนใดที่อยู่แถวอุดรก็สามารถเดินทางไปให้กำลังใจทางทีมงานเสียงวิหคหน้าเวที
ไปให้กำลังใจหน้าเวทีเนาะ
ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ทางบ้านเหมือนเราก็รับชมกลุ่มปิดได้ครับ
อืม อืม อืม
ไลฟ์สดเนาะ
แม่น โอเคฝากให้กำลังใจเสียงวิหคนะคะทุก
อืม
ๆคน
ครับผม
โอเค เราสองคนก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ